สวัสดีครับ วันนี้ก็พบผมเหมือนเดิมนะครับนี่หลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมานาน เป็นเวลา2 สัปดาห์กว่านะครับ อันนี้ก็มาดูปลาในบ่อนะครับว่าจะเป็นพันธุ์พืชอะไรมั่งนะครับ ตอนนี้ อาจจะมีสวยๆมากมายครับ แต่ว่าเมื่อกี้นั้นตรงนั้นนะมันมีวอดอยู่กับหน้าที่ขาวๆนะครับ เมื่อกี้นะมันมีตัวปลาอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าสวยไหมนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ไปซะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองจับไปแถวนี้ก่อน เพียบนะครับ อันนี้ก็เป็นวอดนะครับ แต่เมื่อกี้นะผมเห็นอยู่แต่ว่าตอนปลาตอนที่ผมลงมาแรกๆกัน อันนี้ปลาจะอยู่ในนี้นะครับเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ไปซะแล้ว ทำไม่พลือครับเราเดินจับไปเลยครับ อันนี้ในแก้วน้ำ ทีนี้ได้นะครับทีนี้ได้นะครับโอ้ยจังงูเม็ดครับนี่นี่เลย นี่จะบอกปูกับท้ามด้วยตัวนี้ที่เงินไปอ่ะ นี่ครับนั่นนะลูกปลาครับไอตัวนี้นะข้าวถาเลยนะครับ วงแดงยอดแดงเพนะครับจุดนี้ แต่ไอตัวนี้น่าจะมีตำหนิสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวผมจับไปเลย นี่ โอ้ย เสียดายจังครับตัวนี้ มีตำหนิเล็กน้อยนะครับจริงมันช่วยเลยครับในวงห้างกับยอดน้ำเลย แดงช่วยเลยนะครับตามลักนี่ครับไอ้ยา แต่ว่ามีตำหนิ มันแว้งไปนิดนึงครับไม่รู้ว่า จะไล่วันไม้ ถึงการนี้ตัวเตะซองตัวนี้เป็นลูกปลาอ่อนนะครับ นี่จะบอกที่เดียวครับนี่ ล้นพอนครับ เดี๋ยวจับเรามาก่อน ศูนย์ครับ นี่รวมๆตรงนี้ถ้าขัดนี่ได้ไล่ตัวนะครับอันนี้เราแมวนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยไปเลย อันนี้ก็ฝนตกหนักนะครับก็ช่วงแรงๆพอดีน่าจับมาครับ ปลาเขาจะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ยัง ไม่ได้ตัว เดี๋ยวเราชนไปแต่ล่างก่อนนะครับ มีไหมในนี้ ไม่มีโอ้ เดี๋ยวเรามาดูแถวในลูกเปล่าก่อน เห็นแวบๆนะครับตัวนี้ครับ ไอ้ยา ลุดวินลาวครับตัวนี้ แต่แรกแหละเกี้ยวเหมือนอันนี้เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับอันนี้แหล่งเดียวเทเท้าเทดูพันๆนะครับเดี๋ยวผมเยี่ยมก่อน ให้ผมโฆษณาก่อน ตัวนี้วงหาง <laughs> ลอยมากับช่วยมากับตัวนี้แดงแปลบเลยครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน มาลุ้นแก้มครับ ฮึบ มันในบ่งางครับไอ้จ้ะ เดี๋ยวอยู่ไม่แน่ง เคลียร์พื้นที่ก่อน นี่ก็มันจะจับง่ายนะครับช่วงนี้ โอ้ วางเด้งมากับไอ้จ้ะ เดี๋ยว ครับ เห็นไหม เดี๋ยว นี่เป็นปลาแกมขีดนะครับที่เงิน วงหางยอดน้ำช่วยมากับเมื่อกี้ นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับแบบนี้โค2-3 พันนะครับชิงกันนะย้อนไป6-7 ปีที่แล้วนะครับ และกลุ่ม ใน Facebook เฟืองฟูนะครับอย่างนั้น ยุคนั้นคนเล่นปลากัดเยอะมากนะครับ แต่ยุคนี้แทบจะไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราเก็บมันก่อนนะครับเราไปต่อ ไอ้ตัวนั้นก็จับใส่ขวดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเลาะทาข้างก่อนซึ่งเดี๋ยวเราค่อยลงตรงกลางนะครับ นี่รอไปตามข้างนี้นะครับเตะช่วยๆงามๆตัวเดียว ตรงนี้เตะขีดออกเป็นไปได้ก็ ลองจับเล่นะครับ อันนี้ในลูกพลาว เพื่อมีนะครับไม่มีก็แล้วไปแต่ว่าเพื่อมันยอบๆอยู่ ไม่มีนะครับ นี่มาเลย เลยตามปลาใบไม้ปะเนี่ยเตะตาข้างบีนี่คือเพิ่งฉีดยาหญ้ามันนะครับ ซึ่งตาข้างนี่มันจะเตียนสักน้อยนะครับไม่มีหญ้าไม่มีผักกระเฉดเลย ซึ่งปลาจะไปยอบอยู่ตรงกลางไป จับยากเลยนะครับปีนี้ เดี๋ยวเราเลยเถน่าจะเป็น ไปได้ว่ามีปลา น่าจะลบซ่อนตัวอยู่ เดี๋ยวเราจะจับ ซุ่มจับนะครับ อย่างกับโลกเพ่นะครับนี่ ตรงนี้เถช่วยเลยครับเหมาะมากับหน้าได้สักตัวตรงนี้นะ ก็ไม่ได้นะครับ มาเร็วครับมาเร็วครับ โอ้โหปลาเอกด้วยครับตัวนี้ เดี๋ยว ผมไม่เลยดีๆมันจับขึ้นมือก่อนนี่ครับปลาเอกเลยครับนี่ปลาเอกก้องวันเลยครับนี่อ๋อจ้ะ รู้ยโดดเดี๋ยว เราดูในมือ เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวนี่ครับ ปลาเอกเลยครับนี่ เห็นชัดไหมครับเดี๋ยว นี่ครับโอ้โห นี่ครับ เกมเถนโคเกือบตาดำมืดนะครับนี่ครับโอ้โหแน่นมากนะครับนี่ โอ้โห ช่วยมากับเดี๋ยว มันแสงมันไม่ค่อยถึงกับมุมนี้ เดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่ครับสักเดียวใจครับ ขอใจรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมมาเขานิ่งก่อนนะเดี๋ยวผมไม่เลยชัดๆครับ ว่ามันช่วยขนาดไหนครับตัวนี้แต่ทำให้ผมได้ตื่นเต้นครับใจฟูขึ้นมาอีกครั้งนึงครับนี่ครับ โอ้กล้องไม่โฟกัสนะครับโฟกัสแล้วครับนี่ครับ เจ๊อย่ากล้องไม่จับ นี่ครับ อย่าตรงนี้แจ้งไม่ค่อยมีครับเดี๋ยว เราลงไปทีลึกแป๊บ นี่ครับมาแล่นชัดๆครับนี่ตัวเมื่อกี้ เห็นชัดไหมไม่รู้ เดี๋ยวจับขึ้นมือว่าครับแรงไง นี่ครับช่วยมากับ นี่แหลกๆกับแน่นๆเลยครับ เดี๋ยว แรกครับเคลือบโคตรมากับตัวนี้ครับ เคี้ยวแพ็คเลยครับ ไอ้ยาช่วยนัดกับตัวนี้เดี๋ยวให้ขึ้นตัวให้ บานให้ดีเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปรีวิวสักทีครับเดี๋ยว ตัวนี้ก็ถือว่ายากมากนะครับ วงห้างก็ เดี๋ยววงห้างก็ถือว่าแดงสวยงามเลยครับเดี๋ยวตัวนี้เราค่อยไปรีวิวกันในตู้อีกทีครับ ลองก็สู้แล้วนะครับแต่ตัวนี้งามมากครับเนี่ยงามนี่เล็กแล้วนะนี่ขนาดเราก็ทอดรีแล้วนะครับนี่ อย่างขนาดนี้เลยนะครับ นี่ก็ถือว่าพบได้น้อยนะครับปลาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บกันถึงเดี๋ยวเราไปห้านต่อครับ หลังจากจับตัวนั้นใส่ขวดเรียบร้อยก็เรามาลุยกันต่อครับ นี่กับเทวคิดน่าจะเป็นไปได้นะครับก็เป็นไปเร็วนะครับเมื่อกี้ครับ สวยมากนะครับสำหรับตัวเมื่อกี้ นี่เราก็มาลองดูทานี้แล้วครับเรื่อยๆ ผมว่าน่าได้เลยปลามันขึ้นนะครับช่วงนี้ เพราะว่าฝนมันพึ่งแรงไม่ไหมนะครับ ปลาจะห้าหูผสมพันธุ์นะครับหลังจากฝนตกหนัก อันนี้เราเดินเดินเดินซุ่มว่านะครับ นี่ในนาจะเป็นไปได้ก็ลอง ช้อนแรกครับ นี่มีมาสองตัว ต้องเดินเงียบๆพี่เถอะเพื่อเขา ตกใจแต่เดี๋ยวเขาวิ่งออกซะก่อน ตรงนี้ก็เถเหมาะเลยนะ นิ่มๆนะครับนิ่มๆนะครับ ค่อยๆเอาตีนลายไป ฮึบ ลูกปลาเยอะมากครับ เราจะเดินไป ฝั่งนู้นไหม หรือว่า เราจะเวียนไปอีกรอบนึง เราเดินเรื่อยๆก็ได้นะครับ ยุงก็มา ตรงนี้เทประจำผมกันครับตัวนี้ไม่ค่อยผิดหวังนะครับตรงนี้วางตะกร้าไปก่อนครับ ลายเรียบร้อยครับ ไอ้ยะ ไหนเรามากับมันทันบัวกับบุญใหญ่มากับตัวนี้แต่ว่าเครื่องล่าช้าเลยครับแหกล่าช้าเลยครับ นี่เป็นสีน้ำเงินนะครับตรงนี้ไม่ค่อยทำให้ผมผิดหวังนะครับ นี่ก็สวยนะครับนี่แหละฮะครับไม่ค่อยรับแขกสักเท่าไหร่ไม่ค่อยลามั้งนะครับบ้านผม หางไม่ค่อยลามั้งเท่าไหร่นะครับตัวนี้ นี่เลยรวมตัวนี้ผมไม่จับขึ้นมือนะเดี๋ยวผมจะท้ายเล่รวมๆลวกๆไป แต่ว่า ไงอ่ะขึ้นมือตะกี้ลาวกับให้เล่ถึงความไงนะครับกับตัวเมื่อกี้นี่คือคนละเรื่องกันเลย แล่นี่ เท้าทำกับนี่ไอ้ยะ นี่ช่วยด้วยแบบนี้ เราแมวกับวายพอปลาตัวกับนี่ไม่ค่อยผิดหวังต่ออะไร ไปต่อไปต่อครับไปต่อครับ ลงได้นะครับเต้าตาข้างนี่ ดักไว้เหยียบลายๆแบบพรุ่ง ก็มีปลาเมีย เนี่ยบรรยากาศดีมากครับนี่เนี่ย ช่วยมากันเลย นี่ก็ให้เลยบรรยากาศมั้งครับตรงนี้คือเป็น ไม้ก่อไผ่นะครับโค้งมาเลย ตรงนี้ก็จะลมลื่นนะครับอันนี้แถว ทุ่ง ในทุ่งนี้แต่ว่า ได้สักตัวนะครับตัวเดียว ด้ามันจริงกับได้ตัวนึงจริงครับ แต่ว่าตัวเมียนะครับแมว ไปเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับไม่ค่อยน่าสนใจ แล้วก็เดินไป เดินไปเรื่อยๆตรงไหนน่าจะเป็นเดี๋ยวเราก็ค่อยจับกัน หลังจากเดินมาสักพักนะครับพบมะพร้าวอีกแล้วครับ มะพร้าวที่เราชอบครับโอ้โหอลหมอ ไอ้ยะ อร่อยพี่น้องเล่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 ครับเล่ครับเล่ครับไอ้ยะ มอละหมอผม ไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะครับนี่แรกไอ้ยะ อละหมอวันนี้ยังได้ของดีๆนะครับ เดี๋ยวคุยก่อน ไอ้ยะ รอรุ่นไปพร้อมกันครับแป๊บนึงครับ เอาหนึ่งสองสามจับขึ้นมือครับ ตัวนี้ง่ายมากครับนี่ ถึงนี้แรกกับเมื่อกี้ครับ เป็นปลือกับนี่ นี่ซี่เท่านะครับ เท่าแก้มแทนข้อเคลือบนะครับตัวนี้ รวมๆแล้วสมบูรณ์นะครับตัวเดียวนี่เราได้มา3ตัวนะครับวันนี้ คือว่าช่วยมากนะครับเป็นปลาที่หายากมากอีเทเลวนี่ครับซี่เท่านี้แทบจะหาไม่ได้เลยถึงหาได้ยากมากนะครับแบบแก้มแทนข้อเคลือบก็แทบจะไม่มีนะครับไม่มีเลยอ๋อมันมีอยู่ตัวจบไอทีท่านอ่ะ แต่ว่าน้องเขาเตรียมมาจับถึงให้ผมลบมาให้ผมมาพอ นี่ครับอันนี้ปีนี้ได้มาตวงแล้ว อันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าน่าดูเลยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูปลาในตู้นะครับ อันนี้ก็ ไอตัวที่เคี้ยวนุ่นแล่ไปนานเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวแล่ฮิตหนึ่งราวครับ เอาเดี๋ยวเราจะให้แล่ชัดๆสักทีเลยครับ อุ้ย อ้ายจ้ะ <laughs> มีไอ้เสี้ยวนะครับ ตัวนี้เคลือบดีมากเลยนี่คือเคลือบไปครึ่งตัวเลยอันนี้ แทนแก้มแทนไปครึ่งตัวเลยแบบนี้ แต่มันแรงมันดีตัวนี้ยังโดด นี่แบบปลาตัวนี้มันแรงดีอ่ะ นี่ครับ แก้มแทนก็เคลือบสีเทาสวยงามมาครับ สวยมากนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ได้สีเขียวมาตวงแล้วสีเทาแบบนี้มาตวงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ารอชมในตู้ครับสวยแน่นอน อันนี้เราเก็บใส่ขวดตั้งเดี๋ยวไปต่อครับนี่ก็มีลูกลาวลาวนะครับ น่วยลาวครับ มันยังไม่เห็นปลาโพนะครับน่าจะออกไปแล้ว ยังไงปลาเมียนะครับนี่ เดินต่อครับเดินเพื่อไปนี่ อ๋อลูกลาวนี่จับไปแล้วอะไรเงี้ย วอดนะครับ เห็นไหมครับฮัน วอดชัดเจนเลยครับ แต่ว่าน่าจะจับยากับปลาน่าจะหนีไปซะแล้ว เดี๋ยวลองดูครับไม่ใช่ฮะโอ้ยนี่โดนมาแล้วลาวครับนี่ โดนมาอีกตัวนึงแล้วครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้ดูเหมือนวงหางจะสวยนะครับ แต่ว่า นี่แต่ถ้าเทียบกับสองตัวก่อนนะครับคือคนละเรื่องกันเลย นี่ก็ถือสวยนะครับเกล็ดก็แน่นดีนะครับ โอ้วงหางแดงดีนะครับมากนะครับ นี่แมวครับร้อย ไปลก เดี๋ยวเรามาลองเดินดู ลองเดินดูวอดกันว้านะครับในนี้ ว่าจะ ได้สักกี่วอด เราจะเดินแบบนิ่มๆนะครับ นิ่มๆ ค่อยๆโยงครับค่อยๆโยงครับ ค่อยๆโยงไป วอด โอ้โหอันนี้ก็เหมือนสารคดีนะครับ อยู่ในป่ามีซ่อนนะครับ ค่อยๆโยงนะครับค่อยๆโยง นี่ ไม่รู้จะ มีตัวหรือเปล่านะครับขึ้นรอบมาก่อนครับตรงนั้นยังหลบเปล่าแล้วน้อยครับ ชึบ ไม่ไรอ่ะ หรือหน้าวอดเหรอ ถ้าพบก็พบนะไม่พบก็แล้ววะน้ำลึกอะไหม จับยาก แต่ปลานะมันเยอะนะครับ น้ำลึกจังว่าบางทีเราเดินปลาตกใจก็ ไปซะแล้วนะครับ ไม่มีวอดเลยนะครับ แต่ถ้าว่ามันแรงดีๆนะครับนี่มันเพิ่งแรงวันนี้วันนึงครับเมื่อวานฝนตก ถึงนี้เพิ่งแรงนะครับปลาเหลือมเพิ่งแค่เพิ่งเหลือมก่อวอดนะครับ เดี๋ยว ผมปิดคลิปก่อนวะเดี๋ยวได้สักวัน สองวันนะครับเดี๋ยวผมลองมาสังเกตเลยเดี๋ยวถ้าว่ามีวอดเยอะๆเดี๋ยวเราค่อยมาลงจับกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไปได้เพียงเท่านี้แล้วกันครับเพราะว่าไม่รู้จะจับตรงไหนแล้วครับเพราะส่วนตรงกลางนี้ก็ จับยากมากนะครับ งั้นก็ปิดคลิปที่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ